เอาแหละทุกคน มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะทำงานวันแรก Hey, how are you? Never been better.
Good for you.
<laughs> นี่คือปลาเล็ดเก่าแล้วก็ของของใช้นะคะ ที่ไม่ได้ใช้ต้องมาแยกเนาะ เพื่อนๆที่ทำงานเขาก็เริ่มจัดสรรออก อะไรที่มันเป็นพิษบ้างแล้วก็ไม่ได้ใช้จริงๆ พวกเหล็กอะไรทุกอย่างเลยนะคะ นี่ก็คือข้างหลังเพราะข้างหน้าจอดไม่ได้แล้ว ที่เต็ม ถ้ามาช้ากว่านี้ก็ไม่เหลืออะไรที่จะจอดแล้วทุกคน แล้วก็อีกอย่างนึงนี่เลย ออเดอร์ล้วนๆทุกคน งานของเรามีทุกวัน วันนี้เริ่มงานวันแรกกับเสียงเปิดๆเสียงไม่ค่อยมี ไว้เจอกันใหม่ทุกคน ไปละ